แล้วครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bear Haven Night เหมือนเดิมนะครับผมกับคืนที่ 4 นะครับผมเกมหมีรัสเซีย เปลี่ยนชื่อละเปลี่ยนชื่อให้เลยโหดเหลือเกิน ผมได้ลองไปดูคลิปเขาเล่นกัน เห็นเขาใช้แบบไอ้ห้องไอ้นาฬิกากุ๊กกูนั่น ต้องให้หมีมาใกล้ๆแล้วค่อยไปซ่อน นี่ห้องนี้ แต่ยังไงผมก็ต้องพึ่ง 107 อยู่ดีอ่ะ เพราะยังไงมันก็ต้องผ่านทางนั้นอ่ะ ห้องไหนเนี่ย เอาทางไหนเนี่ย อ๋อทางนี้ แล้วโทรศัพท์ห้องไหนมันดังอีกแล้วนี่ ไม่ใช่ ทางไหนวะ ห้องนี้เหรอ หากันแทบพลิกแผ่นดิน พลิกแผ่นดินหาซะ102โอเคจำไว้ หมีมาต้องล่อหมีมาใกล้ๆแล้วเข้าไปซ่อน แบบนั้นจะง่ายกว่า แต่จะใช้ได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะฝีมือเราก็ไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นถึงขั้นว่า จะสามารถล่อหมีมาได้เผลอๆแม่งมาประกบหลัง โอเคนะยังอยู่ดีนะ คืนนี้มันมี3ตัวมันมา3ตัวแล้วมันจะมาบุกหาเราคือแบบเต็มพิกัดเลยอะ เดี๋ยวรอตอนช่วงตี 2นะเท่านั้นแหละ ความบรรลัยจังบังเกิด เอาแล้วนะใกล้แล้วนะ ใกล้ตี 2แล้วนะใกล้แล้ว ตี 2นี่ไง ตี 2ปุ๊บบรรลัยปั๊บ ไม่ทันขาดคำเลย รอมันมาใกล้ๆนะ ผมดูเขาเล่นผมจะลองใช้วิธีนี้ดู ชึบ ป้าบเขาให้ ได้ไหมได้ไหม หายสิหาย ห้องไหนห้อง105ห้องเดิม จะวิธีน่าจะได้อยู่ล่อมาใกล้ๆ แล้วค่อยไปหามัน แล้วเราก็จะไปหยิบจมูกมันเลย โอเควิธีนี้ได้ผ่าน แล้วก็ โหลดไปโหลดให้เต็ม ออก ห้องไหนดัง ไม่ใช่ ไม่ใช่ สุสานเหรอ ว่าแล้ว โอ้กระดิกกระดิกสุสานด้วยเป็นกระดิกหลุมศพ บอกสิ Come on come on come on โอเค เฮ้ยห้องกู โอ้ห้อง save ห้อง save โอเคให้มันมาทางนี้นะ รอก่อนรอก่อน เฮ้ย ไม่มีเวลา โอ้ตัวนี้ก็มีนะเนี่ยพาไปเล่นไปเยอะ อ้อมเลยอ้อมอ้อมอ้อม ไม่ใช่ ห้องไหนวะ หาโทรศัพท์บิ๊กแผ่นดินหาเนี่ย เฮ้ยอีกเครื่องเหรอ ผ่านไหม ผ่านโอ้เกือบตายเมื่อกี้ ดีนะกดทัน โอ้ผ่านสักทีหลังจากที่ ฟันฝ่ามาตั้งนานไม่นานหรอกแป๊บเดียวคลิปมันสั้นจะตาย แล้วครับผมก็ต้องขอจบคืนที่4ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ กับความอำมหิตของหมีรัสเซียและมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆในคืนต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไม่ดับอีกแล้ว ไว้เจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ